โอ้ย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 ปลามาเยอะแยะเลย ว้าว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 โอ้ยปลาเยอะแยะเลยค่ะทุกคนอุ้ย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 ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอุ้ยสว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 ยว้าวอุ้ยปลาเยอะแยะเลยค่ะ ว้าวโอ้โหดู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 อุ้ยเยอะมากเลยค่ะโอ้สวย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 ว้าวดูสิคะทุกคน สวยไหมคะ ว้าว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 สวยสวยสวยเยอะมากเยอะมาก ดูนะคะ เยอะมากเลยอุ้ยดูนะคะ ดูนะคะ ดูดูดูปลาปลาว้าว ดูสิ มีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้สวยสวยสวยอู้สวยงาม ดูบรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลย มาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้ไม่มีค่ะ ฝั่งนี้ไม่มีเลย ฝั่งนี้ไม่มีค่ะ แต่ฝั่งนี้มีเยอะมาก ฝั่งนี้มีเยอะมากโอ้อุ๊ยสวยจังเลยสวยงาม สวยงาม ว้าวโอ้สวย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 โอ้ดูเพลินเลยค่ะทุกคน นั่งชมเพลินเลย นั่งชมชิวๆเพลินเลยโอ้สวยจังเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆ สวยๆ โอ้สวยจังเลยโอ้ตัวนั้นสวยๆ นี่มีสีขาวๆค่ะ สีขาวๆ สีขาว สีแดง สีทอง สวยจังเลย ดูตัวนั้นรีบรีบรีบมุดมาใหญ่เลย สวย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  สวยจังเลย น้องปลาสวยจังเลย สวยงาม สวยงามโอ้สวยจังเลยโอ้ดูสีแดงสิคะ สีแดงก็สวย สีแดง สีเหลือง สีขาวอู้ดูสีขาวดิคะ สีขาวตัวนี้ดูสวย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 ว้าว สวยจังเลยทุกคน มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ สวยๆ ค่ะ สวยงามเลย สวยงามมากมาย ชมเพลินเลยค่ะ นั่งชมเพลินเลยค่ะปลาคาร์ฟสวยๆอื้อหือ สวยงาม สวยงาม โอ้ บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศธรรมชาติดีมากเลย โอ้ สวยงาม สวยงาม เพลินเพลินชิวชิว สวยสวยสวย